ไผเอามาม่าอันนี้ไปถวายสูงบอดดอกวุ้นมาม่าโคตรเผ็ดเกาหลี เอาอันนี้ไปถวายพระเหรอเผ็ดชิบหายเลยนะ แล้วหลวงพี่เป็นไง อืม
แฮแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน
ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง VRZO Channel หน่อยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บนโลกโซเชียลเราตอนนี้ใครๆก็เทรด crypto กันนะผมมาและแน่นอนนะผมไม่มีเหรียญ crypto เคอเรนซีอะไรจะมาแรงเข้ากับเหรียญหมาหรือ Dogecoin ครับผมเพราะขนาด low cost cosplay ยังเอาไปคอสเพย์ครับพู่กันจุ่มสีดำเอามาเขียนจมูกแล้ว <laughs> เหมือนเด้เชื่อใครไม่ get นะครับผม Dogecoin เป็นหนึ่งในเหรียญสกุลเงินดิจิตอลหรือที่เรียกกันว่า crypto เคอเรนซีนะครับผมที่เรียกว่าเป็นเหรียญขวัญใจคนไทยครับผมฮะที่บางคนอาจจะรวยและแค่กับ Dogecoin หรือบางคนอาจจะล้มละลายกับ Dogecoin ก็ได้ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาก่อนนะจ๊ะ และที่สำคัญ fan token ก็เป็นหนึ่งใน crypto เคอเรนซีนะจ๊ะ ฝาก fan token เอาไว้ในดวงอกดวงใจด้วยนะจ๊ะ love love เดี๋ยวไปแจก fan token ท้ายคลิปรอก่อน โอเคผมและตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการโซเชียลสนุกจังเว้ยรายการจะมาอัปเดต trending และไวรัลต่างๆบนโลกออนไลน์ครับผมว่าวันนี้มีอะไรเจ๋งๆ มันๆ สนุกๆ หรือปวดหัวปวดประสาทสุดๆ เราก็จะเอามาออกกันในรายการนี้นะฮะ และแน่นอนครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง VRZO Channel กันเอาไว้ด้วยนะครับผมมาช่วงนี้มีแจก fan token ทุกอาทิตย์เลยนะครับผมมากด subscribe เอาไว้นะครับผมมาคุณจะได้ไม่พลาด fan token แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง VRZO Channel ด้วยนะครับผมมาฝากกัดทุยกัดทำไมเราฝากกด subscribe ช่อง VRZO Channel กันเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ I love you โอเค ไปดูกันในโลกโซเชียลเลยดีกว่าครับผมว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ไป จากเพจไอ้โม่งจนสลัดคลิปเด่นห้าแคปชั่นความสุขของเราสองคนนะเพื่อน เป็นเกี่ยวกับคู่หู บี เอฟ เอฟ ครับผมไหนเหมือนก็สอนถ่ายรูปครับผมมาสอนเทคนิคถ่ายรูปไหนมาดูกันครับผม อันนี้เหมือนแบบว่าเหมือนเอาซองอะไรมาบังกล้องไม่รู้ครับ น่าจะได้ภาพแปลกๆไหน เพื่ออะไรวะพี่ดูเอ็ดหน่อยๆพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างงี้ไหน โอ้ย จะไปซูมทำไมเล่าพี่ อันนี้เหมือนเอาแกนทิชชู่หรือท่อไม่รู้ว่าเอามาถ่ายผ่านรูกล้อง มันจะได้ภาพแปลกๆสวยๆครับผมไหน โอ้ย อะไร ถ่ายช้อนแล้วไงต่อ ไม่ มึงไม่ต้องมีเพื่อนมึงก็ได้อันนี้ อันนี้โยนหญ้าอ่ะแล้วไง <laughs> รองเท้าแตะครับแล้วไงต่อ มันได้อะไรวะ ชอบคอมเมนต์ครับ ที่มาของคำว่าหน้าส้นตีน เอาดอกหญ้าไปกำแล้ว <laughs> เอาใครกับดอกไม้บ้าง <laughs> กูว่าแล้วต้องมามุกนี้ ดอกไม้สวยเชียว <laughs> ไม่ต้องมีหน้าเพื่อนมึงก็ได้อันเนี้ยดอกหญ้าอีกดอกหญ้าอีกยังไงไอ้เหี้ยภาพนี้ทำไมมันดูแบบว่าชมรมคนรักสมุนไพรจังตาเยอะมาเชียวโอ้ยพ่อไปอันต่อไปดีกว่าครับจากเพจ Image เอช ที เอช เป็นเหมือนข่าวจากญี่ปุ่นครับผมมาเขาบอกว่าไททันจู่โจมบุกแล้วว้าวไททันบุกห้างครับเอ้ยโคตรเท่เป็นไททันจู่โจมไซส์แบบหนึ่งต่อหนึ่งครับผมมาดูจาก texture เป็นเหมือนแบบพวกลูกโป่งพวกบอลลูนนะถ้าเกิดมีเอามาตั้งอย่างนี้ในไทยนะอุ้ ไปถ่ายแหมแต่แบบดูไกลๆก็นึกว่าแบบเฮ้ยไททันจริงว่ะเหมือนเลยดูไกลๆอันต่อไปดีกว่าครับจากเพจก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมีอะไรมาฝากว่ามาอันนี้แนโนอ๋อแนโนมาแรงมากไปดูได้ใน Netflix ครับผมอันนี้นกนก ความเชื่อมโยงอยู่ตรงไหนวะเอาวะมันก็มีนกเหมือนกันอะเชื่อมโยงก็ได้พี่นกก็นก top comment ครับส่วนเราอะนอนเนาะ <laughs> ง่วงก็ไปนอนอันต่อไปจากเพจแค่มาจากทวิตเป็น status จากทวิตเตอร์ครับว่าผีในห้องบอกมึงนี่ทำทุกอย่างยกเว้นนอนจริงๆเนาะ <laughs> มาง่วงอ่ะยังมานอนนะผีก็คิดจะมาจับตีน่ะรอไปจนเช้านะนอนมาหลับหัวแล่นกลางคืนเอ้ยอันต่อไปจากเพจคนเลวสองพันยี่สิบเอ็ดเป็น status เช่นกันครับผมว่าถ้าจะจีบไม่ต้องแกะกุ้งให้ค่ะกูแกะเร็วกว่ามึงอีกแดกให้ทันกูก็พอ <laughs> กูกินเร็วมากอย่าให้กูรู้สึกผิดรีบแดกให้ทันกู ใครสายแหลกเร็วและยังโสดอยู่ก็แชร์ไปอันต่อไปจากเพจ move on อ่าเป็นแคปการสนทนาเหมือนคนจีบกันครับผมฮะว่าขี้เกียจพิมพ์แล้วอยากคอเหรอมาดิอ่าโทรคุยดีกว่าได้ยินเสียงมันจื้นใจแล้วไงต่อหมายถึงไม่อยากคุยกับมึงแล้วบาย ทำไมมันออกมาทางนี้วะโอ้ยอันต่อไปจากคุณอีเจแคปชั่นเจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดยังไงอ่าเป็นเหมือนมีมเกี่ยวกับเราเล่นมือถืออยู่กับผมอะยอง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 มึงหมวกปิวแน่โอ้แม่โทรมา <laughs> เรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์หรือหมอดูหรือใครก็ตามแต่จะวิทยาศาสตร์หรือไสยศาสตร์อะไรก็ได้ต้องให้คำตอบครับว่าทำไมเวลาเราเล่นเกมแม่ชอบโทรมาเรานอนอยู่เรากินข้าวอยู่เราอยู่นิ่งๆนอนมองหลอดไฟโง่ๆเล่นกับหมาเดินเล่นรอบบ้านอร่อยสนุกอากาศเย็นแม่ไม่โทรมาหรอกแม่โทรมาตอนไหนแม่โทรมาตอนเรากำลังเล่นเกมที่กดพอสไม่ได้ผมยังยืนยันนะว่านักวิทยาศาสตร์คุณต้องหาเหตุผลให้กับเหตุการณ์นี้ให้ได้ว่าเพราะอะไรไปอันต่อไปดีกว่าครับจะเป็นคำคมนักเลงไหนนักเลงขนาดไหนอย่าตัดสินคนที่รอยสักเอ้ยได้อยู่คมว่ะมีต่อฮะโอ่งที่บ้านผมลายมังกรไม่เคยทำร้ายใคร ฮะทำไมมันออกมาเวนี้วะชอบคอมเมนต์ครับจริงครับขนาดจะขยับยังยากเลยจะให้ไปตีใครได้ <laughs> เออจริงว่ะโอ้ยอันต่อไปจากหมูหมูไอเชแคปชั่นไปที่ไหนก็เจอของดีบ้านผมหมายถึงอะไรไหนไก่ย่างวิเชียรบุรี <laughs> ขับรถไปที่ไหนก็ต้องเจอไอ้ป้ายนี้ไก่ย่างวิเชียรบุรีผมอยากถามมากเลยนะว่าอันนี้คือร้านเดียวเจ้าของเดียวหรือว่าเป็นขายแฟรนไชส์ทางประเทศวะใครมีความรู้รบกวนช่วยบอกหน่อยผมแอบอยากรู้เหมือนกันว่าสาขามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าเจ้าของกระจายทีมงานไปเยอะมากเพราะไปที่ไหนนั่นก็เจอจริงไอ้ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยอันต่อไปดีกว่าครับจะเป็นมีมุกโก แคปชั่นว่าละปาดหน้าทุกคันเป็นเหมือนโชเฟอร์รถเมล์ครับ <laughs> ลูกพี่วินว่ะวินสายแปดเปล่า <laughs> ชอบคอมเมนต์ครับอะไรอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญสิ่งเดียวที่สำคัญใครอยู่หลังพวงมาลัย <laughs> The Fast ก็มาว่ะอันต่อไปจากคุณไว้โตะแคปชั่นเครียดว่ะคือกูต้องทำตัวยังไงกูต้องถวายบังคมปะเนี่ยอ๋อเป็นเหมือนร้านโทรศัพท์คุยกับลูกค้าครับผมมาลูกค้าทักมาครับว่าพี่คะครับอยากได้ iPhone สนใจดู rate ราคาไหมครับมีรุ่นที่เล็งไว้ไหมเอ่ยอยากได้ iPhone สิบสามอ๋อใน store พี่ยังไม่มี iPhone สิบสาม เลยครับขอโทษด้วยนะสิบสองล่ะสิบสองมีครับขอดูรูปตัวเครื่องมีจริงไหมอืมอันนี้สิบสองสีม่วงออกใหม่เลยครับกำลังเป็นที่นิยมเท่าไหร่ค่ะซื้อสดเลยต้องมีคนขัดใจเหมือนผมแน่ๆเลยชอบคอมเมนต์ครับขะแม่มึงอะ <laughs> อันนี้ก็โหดไปอันนี้ rate ราคานะครับดูรุ่นแล้วก็ความจุเลยครับชอบแบบไหนสิบสองค่ะความจุเท่าไหร่ครับ Pro สิบสอง Pro ความจุเท่าไหร่ครับเอา Max เลยสิบสอง Pro Max ความจุเท่าไหร่ดีครับคือไงอะคะความจุอยู่ในวงเล็บครับคุณลูกค้าเอาที่แพงที่สุดค่ะจ่ายสดนะคะไม่ผ่อนโอ้ยเอาว่ะเออห้าร้อยสิบสองกิกใช่ไหมครับค่ะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับเคค่ะมีเก็บเงินปลายทางไหมคะไม่ครับหนูไม่มีบัญชีพี่ซื้อให้ก่อนหนูจะโดนเพื่อนว่าขี้โม้ว่าบ้านไม่รวยจริงหนูคืนพี่วันละห้าสิบบาทได้ไหมคะ ฮะ อะไรวะเมื่อกี้หล่อนยังบอกอยู่เลยว่าจ่ายสดไม่ผ่อนไม่ใช่เหรอไอ้อย่างนี้เรียกผ่อนไม่ได้ครับผมผมจะหมุนเงินไม่ทันมีลูกค้าคนอื่นผ่อนด้วยขอโทษด้วยนะครับตอนนี้พี่มีเงินเท่าไหร่ในบัญชีบัญชีแม่ครับไม่รู้เหมือนกันแม่หนูมีเงินหลายล้านเลยพี่แล้วบอกจะซื้อคอนโดให้หนูแต่หนูอยากได้โทรศัพท์มากกว่าบอกแม่โอนตังค์ให้สิครับโอนเท่าไหร่คะ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ไงครับแล้วเดี๋ยวจะส่งของให้หนูไม่มีบัญชี top comment ครับเครียดว่ะเครียดเลยเครียดแทนบัญชีแม่ไงครับ <laughs> ถูกต้องแล้วเธอตอบว่าแม่บอกให้หนูแกล้งจนเพราะว่าคนจะมาหลอกเอาเงิน อยากได้ iPhone ที่แพงที่สุดแล้วมาแกล้งจนจะได้เครื่องไหมคะเนี่ยต้องโอนครับถึงจะได้เครื่องหนูชินกับการใช้เงินฟุ่มเฟือยมาทั้งชีวิตเลยเผลอหลุดปากพูดอะค่ะแค่หนูชี้นิ้วอยากได้อะไรหนูก็ได้ เหี้ยคืออะไรวะอีน้องฮ่าฮ่าฮ่าไม่ครับชี้เอาไม่ได้ต้องโอนครับ <laughs> เยี่ยมหนูเกลียดท่านแม่ที่สุดเลยอุ้ยหนูเผลอหลุดปากเรียกท่านแม่อย่าบอกใครนะว่าหนูเป็นใคร เฮ้ยเอาว่ะท่านแม่ก็มาว่ะเฮ้ยแล้วหนูเป็นใครวะเรื่องนี้ epic มากท่านผู้ชมตามต่อครับผมเจ้าของมือถือต้องถามต่อทันทีครับว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นใคร ใช่หนูเป็นใครวะจริงๆแล้วเราคือองค์หญิงแองเจลีนาจากตะวันตก ผู้หญิงแองเจลิน่าจากตะวันตกตะวันตกตรงไหนหลังครัวเงี้ยเบียวจริงหรือคอนเทนต์ ตอนนั้นน่ะเราไปเรียนสายมากองครักษ์เลยจะยิงยามเราตรัสว่าอย่าทำร้ายประชาชนเพราะประชาชนรักและศรัทธาเราเลยปีนรั้วโรงเรียนเข้าไปแบบเงียบๆแต่ครูก็มาเห็นตอนแรกเราไม่อยากเด่นแต่ด้วยผมสีทองเรืองแสงของเราทำให้ครูจำเราได้ กูนั่งอ่านอะไรอยู่เนี่ยขอไปขายของต่อละกันเจอคนแบบนี้พี่ไม่สู้แล้วครับองค์หญิง <laughs> ไม่สู้แล้วว่ายอมแล้วข้าปิดปากเอาแค่ไหนอย่าบอกใครว่าพบเราเรากำลังหนีออกจากวังเราเบื่อชีวิตในวังเต็มทีกฎเกณฑ์และแรงกดดันทำให้เราอยากกลายเป็นสามัญชนเยี่ยงเจ้าช่างอิสระยิ่งนักเจ้าช่างโชคดี <laughs> เรียกอีกฝั่งว่าเจ้าแล้วเจ้าช่างอิสระยิ่งนักเจ้าช่างโชคดี <laughs> โอ้ยกูสนุกมากจริงๆก็มีนะครับราชวงศ์ที่ไม่ทำตามกฎเกณฑ์บ้านเมืองแถมบาง ไม่พูดดีกว่า ช่วยพาเราหนีทีไม่ว่างครับต้องขายของเจ้าบายเด้อ <laughs> เจ้าอะไรวะเราให้เจ้าสิบล้านได้ครับเอา <laughs> ไม่ถามหน่อยหรอว่าค่าอะไรไม่ถามครับขึ้นชื่อว่าเงินก็เอาหมด <laughs> คนสู้ชีวิตว่ะโลภมากจะทำให้เจ้าหัวหลุดจากบ่ารู้ว่าข้าเป็นใครยังไม่มีหางเสียงเฮ้อ <laughs> กูก็เออพี่เจ้าไม่มีสิทธิ์ถอนหายใจใส่เรานะเจ้าบังอาจมากเฮียสนุกว่ะไม่จบอีกเหรออย่าเพิ่งฆ่าผมมีลูกค้ารอผ่อนของอยู่ได้เราจะไว้ชีวิตเจ้าโดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าต้องให้บางอย่างกับเราอะไรล่ะให้หมาที่ซื่อสัตย์กับเราสิขาย iPhone ครับไม่ได้ขายหมา เจ้าไงหมาทุกวันนี้ก็หมาชั้นต่ำเลิกนิสัยแบบนี้ <laughs> ข้าสังเกตเจ้ามาสักพักแล้วเจ้าช่างเหมือนรอเรนซ์รอเรนซ์นั่นเจ้าเหรอใครคือรอเรนซ์รอเรนซ์นั่นเจ้าเหรอโอ้ยไม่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 กูไม่ตอบจริงๆแล้วพี่ก็ตอบอีเด็กนี่อยู่ตั้งนานนะ พี่ควรไม่ตอบมันตั้งนานแล้วเจ้าอย่าปิดบังข้าไม่ปิดครับจะบอกอย่าหนีข้าอีกเลยเจ้าคือรักแท้ของข้ารอเรนซ์รอเรนซ์คือใครอ่าอ่าเจ้าคงไม่ชอบสินะที่มีคนรู้ตัวตนของเจ้าเพราะข้าเพราะข้าเองที่ทำให้เจ้าต้องลำบากเช่นนี้ข้าไม่น่าไปปรปากกับท่านพ่อว่าจะรักกับชาติชั้นต่ำเยี่ยงเจ้าศักดินาไม่เคยสำคัญว่าข้าข้ารักเจ้าเหลือเกินรอคอยเจ้ามานานไม่ต้องพูดจะเบียวครั้งทีให้เป็นหมาให้เป็นทาสโอ้โหหมายกอดกูร้อง กูก็ร้องพี่ลาโก้ลอเรนซ์ทหารตามข้ามาแล้วข้าต้องเรียบควบหมาข้าจะกลับมาหาเจ้าแฮชแท็กตะโกนข้าจะกลับมาหาเจ้าไม่ต้องกลับมา จบสักทีประเด็นคือกูก็อ่านจนจบด้วยท่านผู้ชมก็ฟังจนจบตบมือให้ทุกคนครับ กูนั่งอ่านอะไรวะเนี่ยไปอ่านต่อไปจากเพจรบกวนตัดต่อภาพนี้ให้หน่อยสิแคปชั่นกูที่กำลังคุกข้าวให้แมวแล้วหยิบปลาทูที่ฉีกไว้มากินเล่นเรื่อยๆแมวที่กำลังนั่งรอกูไม่ต้องเหลือให้กูแล้วก็ได้นะล่อชิ้นใหญ่ซะด้วยเออเอาให้หมดเลย ดูหน้าแมวเชิญมึงเชิญแดกไปเลยโอ้ยอันต่อไปจากเพจพ่อใหญ่บ้านแคปชั่นไผเอามามาอันนี้ไปถวายสูงบอดดอกวุ้นอ๋อเป็นเกี่ยวกับมีคนเอาอาหารไปถวายให้พระครับผมครับไหนถวายอะไรมาม่าโคตรเผ็ดเกาหลีเอาอันนี้ไปถวายพระเหรอเผ็ดชิบหายเลยนะแล้วหลวงพี่เป็นไงอืม โอ้ยกูบาปเลยเนี่ย โอ้ยกูบาปแน่ๆเลย <laughs> บาปคักๆเหตุพาเสียน้ำตา โอ้ยพอเหนื่อย <laughs> วันนี้ปวดหัวมากและแน่นอนครับผมอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับผมมาว่าวันนี้เรามีแจก fan token กันนะครับผมมาอีก ห้าหมื่น เหรียญ fan token นะครับผมมาใครมาก่อนได้ก่อนนะครับพร้อมสแกนหรือยังครับสาม สอง หนึ่งเชิญสแกนเลยอ่า ถ้าเกิดใครสแกนติดแล้วนะครับคุณจะได้ไปจากการสแกนโค้ดนี้นะครับผมสแกนได้ครั้งเดียวนะครับผมมาก็แปลว่าจะมีผู้โชคดีทั้งหมด ห้าพัน คนนะครับผมใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมมาแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับผมว่าตัว fan token เนี่ยคุณเก็บเอาไว้เลยนะครับผมมาเก็บเอาไว้ในกระเป๋าตังค์ของทาง Bitkub นะครับที่ชื่อว่า Bitkub Next นะครับผมฮะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมตัวเว็บ fantoken dot io เนี่ยจะเปิดให้คุณเข้ามาช้อปปิ้งสิทธิพิเศษต่างๆเลยนะครับผมฮะคุณสามารถเอาตัว fan token เนี่ยเอาไปได้สิทธิพิเศษกับอินฟลูเอนเซอร์ทุกๆคนที่ลงทะเบียนกับทาง fan token ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเก็บ fan token เอาไว้ตอนนี้อย่างดีเลยนะครับผมรับรองอนาคตมีมูลค่าแน่นอนครับผมเก็บกันเอาไว้นะฮะสำหรับใครที่ไม่ทันไม่ต้องห่วงนะครับผมฮะผมมาแจกเรื่อยๆแจกทุกอาทิตย์ครับผมฮะคุณเตรียมรอสแกนไว้อย่างเดียวเลยนะครับผมฮะเพราะฉะนั้นกด subscribe ช่อง VRZO Channel เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมคุณจะได้ไม่พลาดทั้งตอนใหม่ๆแล้วก็ไม่พลาด fan token ด้วยนะครับผมฮะโอเคแล้วก็วันนี้นะครับผมมี fan art สวยๆส่งกันเข้ามาเต็มเลยขอบคุณทุกคนที่ส่งกันเข้ามานะครับถ้าใครอยากส่ง fan art อีกนะครับผมฮะก็สามารถอัพโหลด fan art ของคุณได้ที่ InstaGram ของคุณครับพร้อมติดแฮชแท็กปลื้ม fan art แล้วก็แท็กมาให้ที่ InstaGram ของผมนะครับปลื้ม underscore official นะฮะโอ้แล้วก็สำหรับใครที่ตาม InstaGram ของผมปลื้ม underscore official นะครับผมก็แจก fan token ใน InstaGram ของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ fan token ก็มากดติดตามที่ InstaGram ของผมก็ได้เช่นกันนะครับผมฮะแล้วก็ตรงนี้ครับผมมีตอนนี้จากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูได้เลยนะครับส่วนกลมๆตรงกลางโลโก้ VRZO นี่ก็คือกด subscribe นะครับอย่าลืมกดให้กันด้วยนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน